สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ขัอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากกับพี่ภูครับ
บ มันคันปาก โอยกระพบนะครับ
ช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะฮะอายุน้อย100
นี่เลย ครับ
กว่าโลนะฮะปัจจุบันเหลือ 60 นะฮะเหลือแค่นี้นะคุณผู้ชมนะฮะทานเยอะมันก็จะอ้วนทานไม่บรรยะบรรยังน้ำหนักมันก็จะขึ้นนะฮะแต่ว่าวิธีการเอาลงเนี่ยมันยากนะฮะ
ครับ
ทำให้ผอมเนี่ยมันยากมากทำให้อ้วนเนี่ยมันง่ายง่ายแป๊บเดียววันสองวันก็รู้เรื่องแล้ว
แป๊บเดียว
แต่ทำให้ผอมเนี่ยอาทิตย์สองอาทิตย์มันยังไม่ลงเลยบางที
<laughs> จริงครับ
ลดมันเป็นเดือนลงแค่ขีดเดียวนะฮะวันนี้หมดปัญหาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมนะฮะ มีสารตัวหนึ่งซึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายด้วยใส่สารสกัดเนี่ยตัวเดิมหมดเลยนะฮะกว่าเกือบ20
ครับ
ตัวน้องต่อเนี่ย100 กว่าโลปัจจุบันเหลือ60 โลช่างไปช่างมาก่อนหน้านี้ที่จะมาเข้ารายการเนี่ย58 โลแล้วนะฮะ
ครับ
เนี่ยดูเลยนะฮะไม่มีตัดต่อของจริงเลยนะฮะเพราะว่าเขาทานจริงนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ตัวนี้เขาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือซินไบโอติกนะฮะซินไบโอติกมันจะมีทั้งพรีไบโอติกและก็โปรไบโอติกช่วยดีท็อกล้างลำไส้นะคุณผู้ชมนะทำให้เชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้เนี่ยมันโดนดีท็อกออกไปคนที่ลดความอ้วนและทำไมพุงยังป่องคนที่ลดน้ำหนักแล้วทำไมยังมีหน้าท้องอยู่คนที่ลดและทำไมหน้าท้องยังหย่อนยานอยู่คุณจะหมดปัญหาไปถ้าคุณรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ครับ ครับ โปรโมชั่นวันนี้นะฮะโซโซโน่1กล่องมี30แคปซูลนะครับโซโซโน่1กล่องราคาปกติอยู่ที่ 2,290 บาทครับวันนี้นะครับเราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,590 บาทและคุณยังจะได้แมสอีก10ชิ้นและสเปรย์แอลกอฮอล์พกพาไปอีก1ชิ้นด้วยนะครับพี่ขวัญแถมให้ไปเลยนะฮะใครอยากจะรู้เคล็ดลับนะฮะค้นพบวิธีลดควบคู่การปรับอาหารแบบนี้สามารถนะครับไลน์แอดไปได้เลยนะฮะโซโซโน่ไทยแลนด์หรือแฟนเพจได้เลยนะครับโซโซโน่เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับกับโซโซโน่พลัส by ขวัญพิลมหลินนะฮะ
คุณผู้ชมนะฮะมากันที่ข่าวแรกต้องบอกไว้ก่อนว่าสร้างความมือฮาไม่ใช่วงการทีวีแต่เป็นวงการพิธีกรในเมืองไทย
ครับ ครับ
นะคะนั่นก็คือพี่ณวัฒน์นั่นเองค่ะ
ไปทำออนไลน์
ไปทำออนไลน์เรียบร้อยแล้วเพราะว่าจะได้ไม่มีใครมายุ่งทำออนไลน์เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ
ยังไงฮะ
ไม่มีใครมาวุ่นวายด้วย
ก็สบายดี
สบายดีนะคะ
เรื่องของคอนเทนต์เรื่องของข้อมูลต่างๆ
จะพูดอะไรก็พูดได้ไม่ค่อยมีโปรดิวเซอร์ไม่ต้องมีครีเอทีฟไม่ต้องมามีโปรดิวเซอร์มาวุ่นวายในการพูดอยากจะพูดเรื่องการเมืองก็พูดอยากจะพูดเรื่องดารานกหวีดก็พูดอยากจะพูดเรื่องของเศรษฐกิจที่มันพังพินาศก็พูดอยากจะพูดเรื่องของโควิด -19 ก็พูดได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ
งานนี้นะครับมาแล้วจ้ารายการโหนกะแฉนะฮะโหนกะแฉนะฮะเป็นรายการใหม่ของพี่ณวัฒน์นั่นเองครับ
อ๋อมีพี่หนุ่มกรรชัยด้วยเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะพี่วัดคนเดียวนะคะ
ครับเปิดตัวรายการใหม่แกะกล่องไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับพิธีกรเจ้าพ่อนางงามชื่อดังอย่างพี่ณวัฒน์เองนะฮะล่าสุดเองตอนนี้ถือฤกษ์งามยามดีปล่อยตัวอย่างรายการโหนกะแฉมาครับลง Facebook ส่วนตัวไป ซึ่งแน่นอนว่าคนสนใจเป็นอย่างมาก
ฮะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าปล่อยตัวอย่างแรกเรียกน้ำย่อยออกมาปุ๊บได้กระแสแบบว่าเขาเรียก feedback กลับแบบว่าหูคนอยากดู
ถูกต้อง
อยากจะรู้เฮ้ยรูปแบบรายการจะเป็นทำนองไหน
ค่ะ
คือบางคนบอกหุยโหต้องเป็นรายการที่แรงมากๆแน่เลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีรายการพี่วัดก็แรงมาโดยตลอดอยู่แล้ว
แรงไปโรงพยาบาลแล้ว
ฉะนั้น
จนต้องหนีออกจากโรงพยาบาล
คราวนี้เองเนี่ยคนก็กดแชร์เลยครับว่า
<laughs> อ่า
EP 1 รายการโหนกะแฉของพี่ณวัฒน์เนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะว่าสำหรับรายการใหม่แกะกล่องโหนกระแฉที่พี่ณวัฒน์ตั้งใจสร้างขึ้นเนี่ยนะครับก็จะมีการนำเสนอผ่านทางแฟนเพจ
ฮะ ฮะ
Facebook ครับ
ฮะ
พี่ณวัฒน์นะฮะโดยจะออกอากาศเริ่มเนี่ยก็คือเมื่อวานเป็นเทปแรก EP ที่ 1 เรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แขกรับเชิญรายการโหนกระแฉ EP 1 นี้
ใครคะ
ก็คือคุณธนัทนะฮะหรือว่าคุณลูกนัทเป็นลูกชายมหาเศรษฐีหมื่นล้านกับเรื่องลับๆกับการเป็นแกนนำเป่านกหวีดกปปส.
อ่า
จนวันนี้พังทั้งประเทศแฮชแท็กนะฮะณวัฒน์เพื่อคนไทยและโหนกระแฉและเขามีที่มาของคำว่า
เออ สลิม
บริหารล้มเหลวจนสลิ่ม
เออ กลับใจ
กลับใจ
เออนะคะ
ก็คือมาจากคุณลูกนัทนี่แหละ
ค่ะนะคะ
โอ้งานนี้เองก็บอกว่าแค่ EP แรกปล่อยมาแขกรับเชิญก็ปังแล้ว
ฮะ คือ
และแถมเนื้อหาที่สัมภาษณ์คุยกันนะแม่
อ่า
สุดยอด
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
โคตร exclusive
ยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูเลยเห็นพี่วัดบอกให้ติดตามดู
ไปติดตามเพราะว่าเขาจะล้วง
อ้าวจะดูยัง
ดูผ่านๆล้วงลึกของขออภัยนะถ้าพูดแบบนี้ตรงๆก็คือแกนนำของกปปส.
อ่ะดูว่าไงยังไงบ้างเนี่ย เออฮะ
และก็กลุ่มกปปส.ที่เป่านกหวีดกัน
เออฮะ
เอาง่ายๆสาวไส้เลย
ว่า เออ
อยากรู้ไปดูเอาเอง
ฮะ เออ
ถ้าพูดก็จะยาวนะจ๊ะนะครับไปดู
เออ
EP 1 กันแล้วนะฮะโหนกระแฉตอนนี้ลง
ใช่ค่ะ
EP 1 ไปแล้วแฟนเพจนะฮะ
ฮะ
อ่ะแล้วงานนี้เองเนี่ยคนก็แชร์กันเยอะน่าดูแล้วคนก็บอกว่าสมกับการรอคอยก็เยอะนะฮะแต่คนที่ไม่เห็นด้วยมันก็มีแน่นอนว่าทำรายการคนก็ต้องมีทั้งชอบแล้วก็ทั้งไม่ชอบนะฮะ
ฮะ ค่ะ ฮะ ค่ะ ค่ะ
แต่พี่ณวัฒน์เองนอกจากจะเปิดรายการใหม่แล้ว
ค่ะ
ก็ยังมีประเด็นที่บอกว่าตอนนี้เอาจริงแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
กับกรณีที่มีปัญหากับช่องช่องหนึ่งค่ายหนึ่งสตูดิโอที่หนึ่ง
เวิร์กพอยต์มันจะมาช่องช่องหนึ่งอะไรล่ะเขาด่าออกอากาศขนาดนั้นแล้วก็เอาอ่านชื่อเขาได้แล้วเวิร์กพอยต์
งานนี้ บอกว่างานนี้เดือดร้อนถึงผู้บริหาร Workpoint แน่นอน
ฮะ
เพราะล่าสุดเองพี่ณวัฒน์เดินเครื่องเลยนะฮะบอกว่าส่งจดหมายร้องเรียนถึงสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ฮะ
หรือว่ากลต.
ฮะ
ส่งไปเลย
ฮะ
ต้องการให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อย
ค่ะ
เรื่องการเปิดเผยข้อมูลการแพร่ระบาดโควิด -19 ภายในสตูดิโอของ
ค่ะ
Workpoint
ค่ะ
ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
คราวนี้จดหมายเนี่ยก็เลยเป็นแบบนี้บอกว่าผมนะฮะขอวอนให้คุณปัญญานิรันดร์กุล
ฮะ
ได้ออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดหรืออธิบายโดยตรงให้ผมเข้าใจ
ค่ะ
ผมก็รอว่าเขาจะว่าอย่างไร
ฮะ
ก็ยังไม่มีความคืบหน้าออกมา
ฮะ
ผมต้องการให้คุณปัญญาเนี่ยได้ตระหนักถึงการทำธุรกิจแบบมีธรรมาภิบาลนะฮะ
ฮะ
รับผิดชอบต่อสังคม
ฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของโควิด
ฮะ
-19 ที่คนทั้งประเทศเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้
เออ
วันก่อนผมให้ทางผู้ช่วยผมเนี่ยโทรหาเลขาของคุณปัญญาแล้ว
เออ
แจ้งเรื่องเบื้องต้นไปเขาก็รับทราบแต่หลังจากนั้นเขาก็ไม่รับสายอีกเลย อยากให้คุณปัญญานึกถึงใจเขาใจเราหน่อย
เราเปลี่ยนเบอร์ไหมคะ
ไม่รู้สิ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเบอร์คนโทรไป <laughs> ลงเบอร์ใหม่ไปอาจจะรับก็ได้ ไม่รู้ไง
ถ้ารับปุ๊บพอรู้ว่ามาจากนี่ก็
ก็ไม่ต้องเขายังไม่กล้าวางสายหรอกคือเมื่อวานเนี่ยไปแจ้งกลต.รับเรื่องด้วย
ครับ
นะคะกลต.รับลูกเรียบร้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะถือว่าพี่ณวัฒน์เนี่ยถ้าพูดตามหลักนักข่าวแล้วก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดต้องใช้ศัพท์ของนักข่าวเลยนะคะเรียกว่ากัดไม่ปล่อยแล้วนะคะ
ครับ
กัดไม่ปล่อยแค้นไม่เลิกนะ
แค้นฝังหุ่นไหม
มากกว่าฝังหุ่น <laughs> มากกว่าฝังหุ่น
ฝังใจ
ฝังใจแล้วนะฮะก็แกป่วยนะฮะหมดไปเยอะนะคะแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในรายกลุ่มลับ
ใช่
ซึ่งก็มีเหล่าดาราด้วย
เนี่ยเรื่องนี้เขาก็ร้องเรียนไปถึงให้คุณปัญญาเนี่ยพิจารณาเกี่ยวกับพฤติกรรมของพนักงานด้วยปล่อยปละละเลยให้แบบว่าทำพฤติกรรมแบบนี้ได้ยังไง แล้วยิ่งแบบว่าคนที่เป็นลูกค้าเนี่ยด่าแบบนั้นได้เหรออะไรพี่ณวัฒน์ทิ้งท้ายแบบนี้ด้วยประมาณนี้
ล่าสุดนะคะล่าสุดแหล่งข่าววงในจากในตึกนั้นก็โทรมาหาคุณพี่เต๋าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
บอกตอนนี้ลูกค้ากลัว
อืม
ลูกค้าไม่ค่อยอยากจะกล้ามา
อืม
ลูกค้าถามเยอะมาก
ว่า
ก็กลัวเหมือนณวัฒน์โดนก็เลยบอกว่าขอเลื่อนไปก่อน
อืม อืม
เยอะ
จะโดนด่าไหม ใช่ไหมลูกค้าบอกแบบนี้
ไม่ได้โดนด่าเรื่องของที่พี่ณวัฒน์ไปร้องเรียนเรื่องของโควิดไงนั่นแหละเขาบอกว่าเอ๊ะสรุปว่ายังไงคะ
อืม
มันยังไงอะไรยังไง
อืม
ลูกค้าหลายเจ้าก็บอกว่าขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆก่อน
ครับ
นะเขาไม่ขอลงก่อนนะคะ
เออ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 
นะเมื่อวันก่อนนี้รู้สึกว่า ทางเจ้านายจะเอาใบเรตติ้งเปิดดูนะคะเพราะว่าเราเป็นนักข่าวเราก็ต้องเช็คเรตติ้งช่องนะฮะ
ครับ
รู้สึกว่าช่อง7ยังอันดับ1นะคะ
อืม
ลองมาช่อง3 ลองลงมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าไทยรัฐหรือโมโนพี่เต๋าไม่แน่ใจเนี่ยนะคะแต่เวลาเขาขายโฆษณามันซื้อกันแค่3ช่องเท่านั้นแหละนะคะ
ครับ อืม ครับ
นอกนั้นก็ เรียกว่าแถมสู้ตาย
อืม
บางช่องก็ยังอยู่ลำดับบ๊วยบางช่องก็รองบ๊วยบางช่องก็รองอันดับ2ของบ๊วย
อืม ครับ
ก็อันนี้ก็ขายยากเพราะว่าโฆษณาเนี่ยเขาจะคุยเฉพาะที่1ที่2และก็ที่3เท่านั้น
เออ เออ
ต่ำกว่านั้นเขาไม่คุยด้วยนะคะ
อืม
ก็สู้กันต่อไปนะคะสำหรับวิกฤตการณ์ทีวีดิจิตอลต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้มีการแข่งขันกันสูงคนที่ได้ประโยชน์ก็คือประชาชน
ครับ
นั่นเองค่ะนะคะ
เออ
น้องโอมนี่ปกติเป็นคนชอบดูรายการทีวีไหมคะ
ก็ดูบ้างเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอะดูแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วเพราะส่วนใหญ่ดูออนไลน์ย้อนหลังหมด
ดูออนไลน์ดูพวกอะไรรายการอะไร
ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นรายการวาไรตี้หมดถ้าจะดูแบบผ่อน
เช่
ก็รายการตลกอะทั่วไป
นอะไรคนเราดูรายการมันต้องรู้สิอะไรชื่อรายการอะไร
อ่ะหาไม่จำกัดก็มาดีครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่เวิร์คพอยต์ก็เยอะ
แต่เดี๋ยวถ้าพี่เราเห็นโอมเวลาดูโอมไม่ค่อยดูของพวกนี้นะ
อืม
ส่วนใหญ่โอมจะเข้าทวิตเตอร์นะ
อืม ทำไมดูอ่ะทวิตเตอร์มีทวิตเตอร์เนี่ยต้องเข้านะเพราะข่าวสารนะเป็นแหล่งข่าวที่ไว ผมก็ดูแต่ข่าวสารเช็คข้อมูล
ไม่
headline
ไม่
อะอะไร
เห็นบางเข้าไปในทวิตเตอร์ไม่เห็นมีดูรายการทีวีเลย
อ่ะดูอะไร
เท่าที่เห็นก็มีเกย์ครับผม เกย์ลุกไม่รับเกย์รับไม่ลุก
นี่ไม่มี
เกย์รับอย่างเดียว
อมหรือแม่
ฮะ
อมหรือแม่
ฉันดูปกติของฉันอยู่แล้วเพราะฉันไม่เคยปกปิด
โอมมันไม่ได้ปกปิดแต่โอมไม่
เธอดูฉันเห็นอยู่นะ
ไม่มี
แล้วบางทีดูไปดูมาเอ๊ะทำไมมันมีการดูหนังจีน
เรื่องอะไร
ชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาว
ภาคไหนเนี่ยภาคพิเศษหรือเปล่า
ภาคพิเศษ โอ้ยชอกันทั้ง หน้าเว็บเต็มไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โห
ทำไมโอมชอบดูฝักใฝ่แต่เรื่องพวกนี้
คนเราก็ต้องดูได้
เห็นไหมดูเห็นไหมยอมรับเลยไหม
เดี๋ยวถ้าไม่ยอมรับแต่ก็จะคัน ทุกคนน่าจะเคยดูหมด มันต้องเคยผ่านบ้าง
แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไลฟ์สดแล้วเหรอ
อะไร
วันนั้นเห็นไลฟ์สดอยู่
ไลฟ์สดคือ
ไลฟ์สดใน Facebook
อ๋อโอ้โหไม่ได้ไลฟ์ทุกวัน
อ๋อไลฟ์ทุกวันสิ
ไม่เอา
แต่เข้าไปดูด่าไอ้เข้าไปชม รันได้ดูบ้างไหมเวลาอีโอมันไลฟ์สดอ่ะ
ไม่เคยดูหรอก บล็อก โปรดิวเซอร์ไว้
บางทีไลฟ์อยู่ก็เหมือนมีเงาคนอยู่ในห้องอ่ะ
ผีเหรอ
ฮะ
กุมารทอง
เป็นเงาเด็กผู้ชาย
กุมารทองไง
ไม่มีกุมารทอง
อะไรอ่ะ
เงาเด็กผู้ชาย แล้วก็มันก็พูดขึ้นมา
ว่า
เจ๊เจ๊ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหน
น่าเกลียดมากน่าเกลียดมากไม่ อีน่าเกลียดมาก
อีแบบ
ไม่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 
แต่จริต
ไม่ไม่ไม่
เจ๊เจ๊ผ้าเช็ดตัวอยู่ไหน
ไม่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 
แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเธอด้วย
บอกว่า
วางตังไว้ข้างตรงปลายเตียงเก็บเอาเองนะ
เนี่ยบานอีกแล้วชอบสร้างเรื่องขึ้นมา
คุณผู้ชมนะฮะใครอยากผอมยกมือขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนพลัสนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่แล้ว
ใส่สารสกัดไปเกือบ20 ตัวซึ่งสารตัวนี้เนี่ยพี่เต๋าพูดไปก่อนเลยนะว่าเราทราบกันดีว่ามีอะไรบ้างเอาดึงมา2ตัวสาหร่ายสีน้ำตาลแล้วก็ L-Carnitine L-Carnitine เนี่ยลดเร็วมากเลยนะครับเผาผลาญไขมันนะฮะเผาผลาญไขมันเก่าด้วยนะฮะ ตามเหนียงตามขาตามต้นขาตามต้นแขนนะครับหน้าท้องมันเผาหมดเลยนะคะอีกตัวนึงก็คือสาหร่ายสีน้ำตาลเมื่อคุณผอมแล้วคุณไม่โทรมคุณผอมแล้วคุณไม่โทรมและที่สำคัญเพิ่มอีกตัวหนึ่งไปก็คือซินไบโอติกมีทั้งโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกช่วยในเรื่องของการขับถ่ายบางคนลดน้ำหนักแล้วทำไมถ่ายไม่เหมือนเดิมบางคนลดน้ำหนักแล้วทำไมถ่ายไม่คล่องเหมือนเดิมนะฮะวันนี้คุณผู้ชมนะฮะโซโซโนพลัสอายุน้อย100 กว่าโลปัจจุบันเหลือ60 โลนะฮะนั่นก็คือน้องต่อมีตัวตนจริงใช้จริงมาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
โปรโมชั่นวันนี้โซโซโนพัทนะฮะบอกเลยว่าสูตรใหม่บล็อกเบิร์นคูณ2ครับ1กล่องมี30แคปซูลนะฮะวันนี้พร้อมกับโปรโมชั่น1กล่องปกติราคา 2,290 บาทนะฮะวันนี้ใครสนใจเราไม่ขายนะครับเราให้ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทนะฮะ1กล่องลดราคาเหลือ 1,590 บาทเดี๋ยวเราจะแถมนะครับเป็นแมส10 ชิ้น แล้วก็เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์พกพามาอีก1ชิ้นด้วยเป็นของต้องมีในช่วงนี้นะฮะลดน้ำหนักแล้วภายนอกเราก็ต้องป้องกันโรคภัยต่างๆด้วยนะครับสนใจก็ LINE add ได้เลยโซโซโนไทยแลนด์นะครับหรือว่าแฟนเพจ Facebook โซโซโนเว้นวรรคไทยแลนด์นั่นเองนะครับ by ความพี่ลงดิดนะครับ
รีบ add ไปนะฮะเขาขายดีในเยอรมันแล้วก็ในอังกฤษนะฮะ
ต่างประเทศสั่งซื้อเยอะ
ตัวนี้สั่งต่างประเทศสั่งซื้อเยอะเวลาคนไทยเป็นเมียฝรั่งกลับมาทีหนึ่งเขาซื้อ10
ครับ
20 30 กล่องนะฮะพี่ขวัญกับน้องต่อก็ต้องส่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขายดีมากเพราะฉะนั้นผลที่มันตอบรับมันถึงได้ดีมากและเป็นสินค้าที่มียอดซื้อสั่งซ้ำเนี่ยมากที่สุดเลยเช่นเดียวกันนั่นก็คือโซโซโนพลัสพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ